นะ
ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับปลูกฤดูฝนเนี่ยก็ปลูกหลังนานี่
โอ้ยหลังนาดีแฮง
หลังนาดีกว่า
โอ้ดี
ผลผลิตก็ดีกว่า
ดีแล้ว
อืม ชั่วกันอีก
ส่วนบ่เอาเลยนะครับคันถึงปลูกว่าสิบไร่ก็ สิบไร่เนี่ยก็ประมาณแสนห้าเลยล่ะ
ตีเป็นเงินเลย
ตีเป็นเงินไปเลย
โอ้โห สิบไร่แสนห้า
ยี่สิบไร่นี่ก็สี่แสน
โอ้
แน่นอนเลยล่ะปีนี้ก็คือ
เห็นเงินเลยนะพ่อเนาะ
บ่เห็นเลยครับ
พูด
นั่นน่ะนั่นหลังคานั่นนั่น
นั่นบ่ครับ
อาสิบเอ็ดไร่ได้สี่แสน
โอ้ย
สี่แสนกว่า
เป็นตาสอน บ่ครับ โอ
อืมคือเพิ่นนี่แหละไปเกี่ยว
้ จักไร่ก็พูดนั่นได้สี่แสนนะ
มันเท่าสองไร่
ยี่สิบยี่สิบสองไร่ได้เงินสี่แสน
ครับ
เออ
สี่แสนกว่าจังได
บ่ต้องบอกถึงในการเฮ็ดนานะครับเนาะโอ้ย
โอ้ ยขายข้าวมันบ่อันนั้นดอก
ครับ เพราะว่า
เพียงเพียงแต่เฮ็ดบ่พอจะได้กินซื่อ
ครับ อืม แสดงว่าบ้านนี้เขานิยมปลูกข้าวโพดหลายแรงบ่ครับ
โอ้หลายแห้งหลายแห้งจนเกษตรอำเภอ